ไปแลกกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตนะครับจะเตรียมจัดมหกรรมศิลปะรวมสมัยนานาชาติสุดยิ่งใหญ่ต้อนรับศิลปินจากทั่วโลกนะอันนี้เราก็นำเสนอมาสักครั้งสองครั้งแล้วแหละในระวิเมืองภูเก็ตทางเมืองสู่เวทีศิลปะระดับโลกสร้างมูลค่าเศรษฐกิจกว่าพันล้านบาทครับ โดยจังหวัดภูเก็ตร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมนะครับอบจภูเก็ตเทศบาลนครภูเก็ตสมาคมศิลป์ภูเก็ตภาคีเครือข่ายนะครับภาครัฐและเอกชนกว่า ยี่สิบ องค์กรและเตรียมจัดงานนะครับนะมหกรรมศิลปะรวมสมัยนานาชาติครั้งที่สี่ Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า นะครับภายใต้แนวคิด My Phuket Light Land of Art นะครับเพื่อจะเริ่มจะลงศิลปะท่ามกลางเอกลักษณ์วัฒนธรรมที่โดดเด่นของจังหวัดภูเก็ตพิธีเริ่มด้วยกระบวนพาเหรดนะครับศิลปะสุดตการตาการแสดง Home of Peranakan นะครับวิดีโอแนะนำศิลปิน หกสิบห้า คนจากทั่วโลกจากนั้นนายสุพลสุวรรณรัตน์นะครับผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตได้กล่าวรายงานพร้อมทั้งชมการแสดงศิลปะชุดพิเศษ The Journey of Andaman ครับและ Island Opera วิวาลาวิดานะครับนะในโอกาสนี้ก็จะมีการเปิดตัวศิลปินระดับโลกยี่สิบสองคนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็มีพิธีส่งมอบกุญแจเมืองให้กับศิลปิน โดยนางสาวเกษรกำเนิดแพทย์ค่ะ ผู้อำนวยการสำนักงานศิลปวัฒนธรรมรวมสมัยเป็นผู้รับมอบ และก็ศิลปินทั้ง ยี่สิบ คนก็ได้รวมลงนามบนผลงานมาสคอตเบียนฟูลักกี้นะคะพร้อมรวมกิจกรรมติดเข็มกลัดที่ระลึก และก็ชมการแสดงดนตรีศิลปวัฒนธรรมค่ะสำหรับงาน Thailand Biennale Phuket สองพันยี่สิบห้า เขาจะจัดขึ้นนะระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยาวไปจนถึงนู่นเลยค่ะ
อืม
สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ระยะเวลา ห้า เดือนด้วยกัน ก็จะมีการจัดสร้างงานศิลปะและก็ประติมากรรมถาวรตามจุดพาวิลเลียนทั่วเกาะภูเก็ตเลยค่ะ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับชุมชนและก็ประชาชน ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมนะ พร้อมด้วยศิลปินว่า แปดร้อย คนจาก ห้าสิบ ประเทศทั่วโลกเลยค่ะที่จะมาเข้ารวมกันสร้างสรรค์ผลงาน
อืม
โดยเฉพาะในย่านเมืองเก่าภูเก็ตนี่แหละค่ะก็จะกลายเป็นอีกหนึ่งเวทีในการจัดแสดงระดับนานาชาติครั้งสำคัญ การนับว่าเป็นจุดเปลี่ยนที่จะผลักดันจังหวัดภูเก็ตก้าวสู่การเป็นเมืองศิลปะระดับโลกอย่างแท้จริงค่ะ
ครับแน่นอนนะครับนี่ภาพที่เราเห็นเป็นภาพประกอบนั่นน้องยอมงานจะจัดกันจริงๆนู้นปลายปีนี้นะครับยี่สิบเก้าพฤศจิกายนถึงสามสิบเมษายนจัดกันห้าเดือนเดียวภูเก็ตคึกคักมากในช่วงนั้นนะครับ
อืม ค่ะ